ครับสวัสดีครับนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่น้องนะครับชาวไร่ชาวสวนชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับ มี L1 มานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็น L1 275 นะครับ ตัวนี้ 27 แรงนะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบ 4 wheel นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ตัวนี้เราทำสีเก็บสีใหม่นะครับ เก็บสีใหม่ทั้งคันเลยนะครับ แต่รถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น 27 แรง 4 wheel L1 นะครับ รุ่นตาหวาน นะฮะเครื่องเกียร์ดี ระบบสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ รถคันนี้ใช้งานมา 1,668 ชั่วโมงนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับ ไฮดรอลิกธรรมดา แล้วก็กระบอกปรับเอียงซ้ายเอียงขวาใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับ สตาร์ทเลย นะครับ ตัวนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับรถไทยก็ประมาณสักประมาณ30 แรงนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจไปใช้ไถไร่ไถนานะครับ ตัวนี้เราเปิดราคาไว้ที่ 230,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 27 แรงนะครับ 230,000 บาทนะครับเครื่องยนต์3สูบ 4 wheel นะครับ พวงมาลัย power ไฮดรอลิกธรรมดานะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะฮะ ครับ เครื่องดี ครับ เดี๋ยวเราดูระบบไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิกครับ ครับไฮดรอลิกขึ้น ดีนะครับ ปรับเอียงซ้ายเอียงขวาครับ ครับปรับเอียงซ้ายขวาใช้ได้ปกตินะครับโอเค PTO ครับ นะครับ PTO ใช้งานได้ปกติครับหมุนติ้ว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 นะครับ โอเค นะครับ คันนี้ PTO จะมีเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับ นะครับ4เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับสำหรับ PTO นะฮะท่านใดสนใจก็เชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร 0861026521 นะครับ เบอร์ไลน์ก็ 0930855104 นะครับ สำหรับคันนี้เราตั้งไว้ที่ ราคา 230,000 บาทนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ เส้นถนนพหลโยธินนะครับ เส้นตากฟ้าตาคีนะครับ อยู่เลยโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ 700 เมตรนะครับสำหรับท่านใดสนใจเชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ